พบกันในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดู เสียงตอบรับของมาตรการคนละครึ่งที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยในช่วงนี้ ว่าประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างคุณศศิพิมลพาเราไปในรายงานพิเศษเลยค่ะ
เบียนมาตรการคนละครึ่งมาได้ระยะหนึ่งแล้ว กระแสตอบรับคือมีพี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการนี้กันอย่างล้นหลาม จนทำให้ต้องมีการเปิดรับลงทะเบียนให้กับผู้ที่ตกหล่นในการลงทะเบียนรอบแรกอีกครั้ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งใช้เวลาเพียง สาม ชั่วโมงเศษๆยอดผู้ลงทะเบียนก็ครบตามที่กำหนดไว้ สองจุดสี่ ล้านรายอย่างรวดเร็ว มาตรการคนละครึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ออกมากระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศ ให้เศรษฐกิจชุมชนและการท่องเที่ยวกลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง ภายหลังจากเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยรัฐบาลได้ให้สิทธิ์ร่วมจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ร้านอาหาร เครื่องดื่ม สินค้าทั่วไปและสินค้าโอท็อป เพื่อสนับสนุนเศรษฐกิจฐานราก และฟื้นฟูเศรษฐกิจในภาพรวม ให้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ นายนิเวศ หาญสมุทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่า จังหวัดเพชรบูรณ์โดยเฉพาะที่อำเภอเขาค้อ ซึ่งเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวท็อปฮิตในช่วงของฤดูหนาว อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย มีผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์และผู้ประกอบการ ตื่นตัวสมัครเข้าร่วมมาตรการนี้อย่างคึกคัก ทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยมาตรการคนละครึ่ง ในช่วงของฤดูหนาวที่อำเภอเขาค้อ คึกคักมากกว่าช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา
ก็น่าน่าภูมิใจนะครับของการที่ที่มีร้านค้าในพื้นที่ของเราเองเนี่ยเข้า แล้วผมคิดว่าจาก สามพัน กว่าร้านเนี่ยมันก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในส่วนของนักท่องเที่ยวเองก็เป็นสิ่งที่เราเองแล้วก็เป็นโอกาสของเขาอะนะเขามาเราไปเที่ยว พักโรงแรม สองพัน แต่ท้ายสุดจ่ายแค่พันเดียวรัฐจ่ายให้ส่วนเกินอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่ดีนะคิดว่าเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่ง
ด้านประชาชนที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกัน ที่ได้มีการขยายระยะเวลาการท่องเที่ยวและการใช้สิทธิ์ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เปิดเผยว่าในช่วงนี้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล โดยเฉพาะมาตรการคนละครึ่ง ทำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว ตื่นตัวออกมาจับจ่ายใช้สอย และท่องเที่ยวกันมากขึ้น เพราะเปิดโอกาสให้สามารถจับจ่ายใช้สอยได้ในทุกพื้นที่ประชาชนจึงมีโอกาสท่องเที่ยวทั้งในพื้นที่ของตนเองและต่างจังหวัด ส่วนตัวอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง
อยากให้มีต่อเนื่องไปเลยค่ะหลังปีใหม่ไปเลยค่ะเพราะช่วงเทศกาลอย่างนี้เราก็สามารถไปเที่ยวแล้วก็ช็อป ซื้อจ่ายซื้อของได้ด้วยค่ะเป็นโครงการที่ดีนะคะได้ใช้ต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งแรกที่ที่ได้สิทธิ์เลยอะค่ะอยากให้มีโครงการคนละครึ่งต่อไปเรื่อยๆยาวๆเลยค่ะค่ะ
เสียงตอบรับของพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมใช้สิทธิมาตรการคนละครึ่ง นับเป็นการยืนยันความสำเร็จต่อมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลครั้งนี้ได้เป็นอย่างดี โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลได้วางแผนนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องในอีกหลายมิติ เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน ซึ่งจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยสามารถเดินหน้าต่อไปได้ โดยที่ประชาชนอยู่ได้อย่างไม่เดือดร้อน ณัฐพล นพคุณถ่ายภาพ ศศิพิมลคำสุขดี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน